อ๋อ เบรกโคตรดีอะแบบว่าจึ๊กๆเลยอะ เสียงนุ่มๆเลย เพื่อนเจอกันอีกแล้วกับแป้งผอมแห้งแต่แรงดี วันนี้มากับ Triumph Street Twin ที่พิเศษไม่เหมือนใคร เพราะเพราะอะไรพี่
เขาเป็นอะไร
เพราะอะไร
เพราะมันเป็น
เพราะเป็นตัวพิเศษไง
นี่นี่นี่
นี่ตัวโกลาย
ลาย
สีดำแล้วลายแบบว่าสีทองแบบเนี้ย เนี่ย
ใช่
ดูแบบนี้ดิเขา อันนี้เขาเขียนเองใช่ไหมจิตรกรเขาเขียน
เขาเขียนเนี่ยเขาก็เขาวาดเลยใช้พู่กันวาดเลยเคยเห็น
เขาวาดเหรอ ใช่เหรอ
ใช่ลองไปดูได้
แล้วมันจะหลุดป่ะ
ใน YouTube ไม่หลุดหรอก
เออ โอ้โห สวยจริงๆนะคันนี้ดูดิ
ดูโลโก้ Triumph ดิไม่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 เหมือนตัวปกตินะเนี่ยเห็นปะ
สภงสภาพ เออ อ่าโคตรพิเศษ นี่ไม่ใช่พิเศษธรรมดานะ โคตรพิเศษใส่ไข่
ใช่
อ่ะนะเพื่อนๆหนึ่งพันคันในโลกด้วยนะ โอ้โหแล้วไมล์น้อยด้วย
ดู สภาพเลย
ไมล์เก้าพัน เก้าพันบาทไม่ใช่ เก้าพันโล ไมล์เก้าพันโลเพื่อนๆ โอ้โห สวยนะ
โห
อ่ะ มีกาดหม้อน้ำ ชิวหน้า นะ แล้วก็ กันล้มมาให้ด้วย ปั๊มแบบโบจากโรงงานด้วยตัวเนี้ย โอ้โหโคตรสวยอะปียี่สิบเอ็ดนะเพื่อนๆ โอ้โห เป็นไง พิเศษอะ ตัวพิเศษก็จัดมาให้เพื่อนๆแบบนี้นะ
ยอด
ก็ยังยังไม่เคยเห็นร้านไหนนะเพื่อนๆ เพิ่งเห็นร้านแซกวัยรุ่นทำกินนี่แหละเพื่อนๆนะ คันนี้นะราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครสนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด สาม หรือจะเข้ามาดูรถที่ร้านแซกวัยรุ่นทำกินก็ได้นะเพื่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ